สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งจะทำก็คือ ความรักที่คลุมเครือจะมีทิศทางอย่างไรต่อจากนี้ค่ะ ก็ หากบังเอิญช่วงนี้หรือว่าตอนนี้ใครที่เข้ามาฟังแล้วมีความรักที่อาจจะค่อนข้างมีความไม่ชัดเจน มีความคลุมเครือ ไม่รู้ว่าเราและเขาจะเอายังไงต่อไปกับความรักความสัมพันธ์นี้เนาะก็เดี๋ยวลองมาเล่น PickAcard อันนี้ดูว่าไพ่มีคำทำนายหรือว่ามีคำตอบอย่างไรคำแนะนำอย่างไรที่อยากจะบอกกับเราบ้าง ก็หนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมด3กองเหมือนเดิมเลยนะคะ กองที่1นะคะก็จะเป็นหินซิททินอันนี้นะคะ กองที่2ค่ะจะเป็นหินยูคาไนท์ค่ะ แล้วกองที่3จะเป็นหินฮาวไรท์ค่ะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะลองเลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุด หรือว่าอาจจะเป็นจากหินที่หนึ่งวางไว้ว่าเรามีความรู้สึกว่าหินก้อนไหนที่มันดึงดูดสายตาของเราหรือเราชอบก้อนไหนเป็นพิเศษอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูคำทำนายของไพ่แต่ละกองกัน การอ่านไพ่อันนี้ค่ะ เป็นการอ่านไพ่ General reading นะคะ หรือว่าเป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมก็ถ้าใครรู้สึกว่าสารที่เราได้รับไปอะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่สารที่ตรงกับเราอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอะทิ้งสารนั้นไว้กับหนึ่งเนาะ อย่านำสารนั้นกลับไป เพราะว่าความคิดของเรามักจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดเข้ามาหาเราไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แล้วถ้าเรารู้สึกว่ากองที่เราเลือกมันอาจจะยังไม่ใช่อะค่ะ ลองเลือกฟังอีกสองกองที่เหลือที่มันอาจจะดึงดูดเราต่อมาก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสารที่ใช่สำหรับเราก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบกัน ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ พอคลิปไว้ได้เดี๋ยวยังไงหนึ่งจะทำ timestamp ไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างของ YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอหนึ่งเก็บไพ่กองที่2กับ3ก่อนเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ หรือว่าหินซิทชินอันนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่จะมีคำทำนายหรือมีคำแนะนำอะไรให้กับเราบ้างในเรื่องความรัก ที่มันคลุมเครือจะมีทิศทางอย่างไร ต่อจากนี้ไปไพ่ใบแรกนะคะไพ่เดทค่ะ ต่อมาไพ่ใบที่2นะคะไพ่ Page of Coins ค่ะ หรือว่าไพ่เด็กเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่3ค่ะ จะเป็นไพ่ Seven of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่7ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Six of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่6ถ้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1อะค่ะหนึ่งไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองนี้ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังแบบรู้สึกว่ามันคลุมเครือหรือมีอยู่อะมันมาจากความรักที่อาจจะเป็นการ return กับคนคุยเก่า คนที่เคยคบกันมาก่อน คนที่เป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แล้วมันอาจจะเป็นช่วงของการที่รู้สึกว่า เรา เราแบบมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวเดิมๆบางอย่างที่ทำให้ทั้งเราและเขาอะรู้สึกดีต่อกันและก็รู้สึกทะเลาะกันด้วยเรื่องราวเดิมๆได้อะค่ะงงไหมเช่นเหมือนกับว่าเรามีความทรงจำที่ดีนะมันยังมีไฟที่มันจุดติดกันอยู่ มันยังมีเรื่องราวดีๆที่แบบการที่เรากับเขาอะเคยได้ใช้เวลาด้วยกันอะแล้วพอมันได้กลับมาคุยกันมันมีความคิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเข้าใจกันมันซิงกันได้อะ แต่ว่า มันก็เหมือนกันว่าเรา สาเหตุที่มันทำให้เรากับเขาที่เคยต้องเลิกกันห่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบว่าแยกจากกันมาในครั้งที่ผ่านมาค่ะอาจจะเป็นสาเหตุอีกครั้งที่มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่สามารถดำเนินไปได้ชัดเจนเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องเลิกกันด้วยเหตุผลเดิมอีกไหมเราจะต้องทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันด้วยปัญหาเดิมๆอีกหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบ ต่างคนต่างก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอะรู้สึกระแวดระวังแล้วก็รู้สึกว่างั้นเราไม่ต้องรีบร้อนหรอกเราก็ค่อยๆคุยกันไปค่อยๆดูกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันในการที่เราจะมา return กันครั้งนี้เพื่อที่มันจะได้แบบไม่ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนในอดีตนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย รอบเนี้ยมันแบบปัญหาที่ขึ้นมันรู้สึกว่ามันช้ามันแบบทั้งที่เรารู้จักกันมาแล้วนะทั้งที่เราก็คือเคยคิดกันมาแล้วแต่ทำไมพอการที่เราจะทำอะไรให้มันชัดเจนมันดูยากจังเลยมันดู แบบค่อยเป็นค่อยไปนิ่งๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนึ่งรู้สึกว่าอย่างบางคนอาจจะเป็นการเลิกกันด้วย ไม่ใช่การเลิกกันด้วยดีด้วยซ้ำเหมือนกับว่าเช่นบางคนอาจจะมีการไปคุยกับคนอื่นแล้วก็เลยห่างกันไปแต่พอเราไปคบกับใครสักคนนึงหรือมีใครไปคบใครสักคนนึงแล้วมันอาจจะทำให้ความรักครั้งนั้นมันไปกันไม่ได้หรืออะไรแล้วแต่แล้วกลับมา return กับคนของเราอันเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลย นั่นแหละทำให้อาจจะแบบต่างเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีแผลใจตรงนั้นที่อยู่ลึกๆว่าแบบ จะเกิดอะไรที่มันซ้ำรอยแบบนั้นอีกครั้งไหม หรือถ้าในกรณีที่ไม่ได้เป็นแฟนเก่ากันเลยนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกคลุมเครืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เราชอบคนที่เราดิวด้วยเขายังตัดใจหรือว่ายังมีการดิวยังมีการคุยกับคนเก่าอยู่ยังคิดถึงคนเก่าอยู่มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา มันดูเหมือนมีกำแพงมันดูเหมือนมีขอบเขตบางอย่างที่เราเข้าไม่ถึงเขา แบบเขาอาจจะแบบเหมือนจะเปิดใจให้เราแต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะยังมีคนที่เขารักอยู่คนที่เขายังลืมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทิศทางความสัมพันธ์เนี้ยมันยัง เป็นไปได้แบบช้าๆหรือว่าแบบยังไม่ได้เปลี่ยนดังใจเรามากสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ Make a Vision Board ค่ะแล้วก็ไพ่ใบที่2เป็นไพ่ฟ้าหลังฝนค่ะ คือในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เราอาจจะต้องมานั่งคุยนั่งถามจริงๆว่าเรารู้สึกดีกับคนคนนี้จริงๆไหมเพราะว่ากับคนคนนี้ไม่ว่ายังไงอะทิศทางความสัมพันธ์อะถามว่ามันจะมีทิศทางเป็นไปในทางที่ดีไหมอะหนึ่งมองว่ามันเป็นไปในทางที่ดีมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างต้องใช้เวลาแล้วก็ในการที่เราอะใช้เวลากับความสัมพันธ์เนี้ยเราต้องไม่ไปแบบหมกมุ่นหรือว่าไปโฟกัสอะไรกับมันมากอะเราอาจจะแบบใช้ชีวิตของเราไปด้วยในการที่คุยกับเขาในการที่ดูแลใส่ใจเขาแล้วก็เคลียร์ความรู้สึกของเราให้ชัดเจนทำเป้าหมายในชีวิตของเราให้ชัดเจนไปด้วยอะค่ะแล้ว มันจะมีจุดหนึ่งอะที่ความสัมพันธ์อะเหมือนเขาจะค่อยๆลืมคนเก่าค่อยๆลืมสิ่งที่มันเคยเป็นแผลเก่า ค่อยๆลืมไอ้ อะไรที่มันไม่ดีเก่าๆระหว่างเรากับเขาอะค่ะอันนี้ในกรณีที่แบบคนเคยเป็นแฟนเก่าแล้วกลับมา return กันนะเนาะแล้วมันก็จะเหมือนกับมีการเปิดใจกลับมาหากันอีกครั้งมีการเปิดใจให้เราได้แบบเต็มร้อยอีกครั้งอะค่ะแล้วความสัมพันธ์อะมันก็จะค่อยๆเป็นไปในทางที่ดีและสุดท้ายอะหนึ่งรู้สึกว่าเราคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้แบบ ทำอะไรที่มันชัดเจนนั่นอะอย่างชัดแบบมันก็อาจจะเปิดโตคบกันชัดเจนหรือว่าคุยกันแบบให้มันแบบเราจะไม่คลุมเครือกันต่อไปแล้วนะซึ่งมันมีโอกาสสูงมากอะค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงความชัดเจนมันอาจจะต้องเป็นเหมือนแบบความอดทนความแบบอะไรที่มันเหมือนแบบต้องพิสูจน์กันนิดนึงอะให้เขารู้ว่าเราจริงใจกับเขาจริงๆนะเราพร้อมจะรอเขาได้จริงๆนะอะไรประมาณนี้แต่ระหว่างที่เรารออะมันก็เป็นฟีลของการที่ว่าเราอาจจะต้องมาโฟกัสชีวิตของเราไปด้วยอะค่ะไม่ใช่มัวแต่แบบว่า ไปคอยเอ๊ะเขาจะโอเคหรือยังเขาจะเริ่มคนนั้นหรือยังเขาจะรู้สึกดีกับเราได้หรือยังเขาจะเปิดใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราสามารถมีความรักความสัมพันธ์ไปด้วยโดยที่เราสามารถดูแลชีวิตตัวเราอะให้ควบคู่และให้ดีไปด้วยได้อะค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ยังไงก็ขอให้มีเรื่องราวความรักดีๆและสมหวังกันทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังและติดตามกันสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่2กันต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะหรือว่าหินยูนะคะอยู่คะไนอยู่นะคะอยู่นะคะใช่ไหม <laughs> อยู่นะคะเนาะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าความรัก ที่มันคลุมเครือเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรต่อจากนี้บ้างสำหรับคนที่เลือกกองที่2ไพ่ทาโร่นะคะใบแรกนะคะเป็นไพ่ Three of Swords ค่ะไพ่3ดาบเลยนะคะ ต่อมาใบที่2นะคะเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ แล้วก็ใบที่3นะคะเป็นไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็ใบที่4นะคะ เป็นไพ่ Seven of Wands ค่ะ โอเค สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2อะค่ะ 1รู้สึกว่าที่มันคลุมเครืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของ อาจจะไม่ใช่แค่เรากับเขาหรือเปล่า เช่นเขาอาจจะมีเราและใครอีกคนหนึ่ง หรือเราอาจจะมีเขาและใครอีกคนหนึ่ง มันเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในความแบบอึมครึมอะไม่ว่ายังไงมันก็จะไม่มีการเปิดเผยหรือชัดเจนอะมันเหมือนว่าเราทุกคนที่อยู่ในลูปความรักความสัมพันธ์เนี้ยรับรู้กันอยู่ลึกๆอยู่แล้วว่าความรักครั้งนี้มันจะมีทิศทางที่จะไม่มีทางชัดเจนขึ้นได้อย่างแน่นอนอะซึ่งถ้าเราอยากให้มันชัดเจนอะมันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งอะกล้าที่จะออกมาจากจุดเนี้ยหมายถึงว่ามาบอกมาแบบเฮ้ยเราไม่อยากให้เราไม่อยากเป็นเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในทิศทางอะไรที่เป็นแบบนี้อีกแล้วอะถ้าแบบจริงใจกับเราอะช่วยแบบเลือกคนใดคนหนึ่งคุยกับเราคนใดคนหนึ่งหรือว่าเราเองอาจจะเป็นคนตัดสินใจที่ว่าเราจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งออกมาแล้วมันถึงจะทำให้มันไม่คลุมเครือค่ะแต่ดูจากไพ่แล้วอ่ะเรารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยทุกๆคนเหมือนแบบก็รู้กันอยู่ว่าโอเคเรามีความสุขกันในแบบเจ็บๆสุขๆกันน่ะเหมือนกับว่าไม่เป็นไรก็อยู่กันได้คุยกันแบบคลุมเครือไปอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะมีทิศทางที่มันชัดเจนที่มันจะแบบเคลียร์กันได้ว่าเราจะเปิดตัวเป็นแฟนกันสองคนเนี่ยนะมันยากอ่ะหรือบางคนอ่ะคุณอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขามีคนที่เขาคุยด้วยอยู่แล้วเขาไม่สมหวังแล้วเขาก็ยังรักยังอะไรมันยังตัดใจไม่ได้อ่ะเราขณะเดียวกันพอเราเข้าไปอ่ะเขาก็เปิดใจรับเรานะเหมือนแบบก็ลองคุยดูก็ได้แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดใจให้เราแบบเต็มที่อะค่ะมันก็เลยทำให้เราอะอาจจะเป็นฟีลของความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นตัวสำรองเหมือนเราเป็นอะไรสักอย่างที่เราต้องรอคอยเขาโดยที่มันแทบจะแบบถามว่ามีความรู้สึกดีๆกลับมาให้เราบ้างไหมอะมันน้อยมากอะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะเราว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันน้อยใจมันเหนื่อยมันอึมครึมในความสัมพันธ์มันรู้สึกแบบมันไม่มีความสุขอะค่ะก็ <laughs> โอ้ยเครียดเลย <laughs> ก็ไม่ว่ายังไงอะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนที่เลือกกองเนี้ยถ้าคุณอยากให้มันมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้จริงๆอะอย่างแรกคือคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ ยอม คุยยอมเคลียร์ยอมที่จะไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ตามอะแต่ว่าเราจะยืนยันแล้วว่าเราจะ ไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ คลุมเครือหรือว่าไม่ชัดเจนอย่างนี้ต่อไปแล้วเราต้องการให้ทุกอย่างมันแบบว่า ออกมาว่าเราจะเป็นยังไงต่อกันกันแน่ที่เราคุยกันอยู่เนี้ยเราจะมีโอกาสได้เป็นคนรักกันใช่ไหมหรือว่า เราเป็นแค่ตำแหน่งแค่คนคุยเฉยๆเท่านั้นจริงๆเพราะมันจะได้เหมือนกับว่าไม่เสียเวลาที่จะทนอยู่หรือว่าเหนื่อยใจอีกต่อไปอะค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูคำ แนะนำจากไพ่ออราเคิลกันดูอีกทีดีกว่าเนาะ ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ Sound Healing นะคะ แล้วก็ใบที่2เป็นไพ่คบซ้อนค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2อะมันมีแนวโน้มที่จะลงเอยด้วยกันอะค่อนข้างยากอะเรารู้สึกว่าถึงคุณจะลงเอยกันอะมันก็จะเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะไม่ได้ซินเซียต่อกันอย่างเต็มที่ 100% อะ มันอาจจะมีใครบางคนในใจ ของเราหรือของเขาอะที่ซ่อนอยู่ลึกๆแล้วก็เก็บกันไว้โดยที่ลืมหรือตัดไม่ได้อีกคนแล้วก็อยู่กันไปอยู่อย่างเงี้ยซึ่งสำหรับเราเราก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันมีความสุขจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า เราไม่ใช่คนที่เข้ามาฟังนะเราไม่สามารถตัดสินใจแทนใครได้แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือบางครั้งคุณอาจจะต้องลองถามใจตัวเองค่ะว่ามันคุ้มไหมมันเป็นสิ่งที่มันสร้างความสุขใจให้เราจริงๆไหมความสัมพันธ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่าหรือว่าในขณะที่เราอยู่กับตัวเอง ในขณะที่เรากำลังรอเขาหรือว่า รอให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นน่ะเรามีแต่ความเศร้าความเหงา ความเดียวดายความเครียดอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ร้องไห้เราก็ได้แต่กอดตัวเองอยู่ลำพังอะค่ะซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเรียกว่าความรักเนาะมันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราควรจะต้องทำอะไรชัดเจนหรือเปล่ายอมสู้ยอมดึงตัวเองออกมา เพื่อที่จะได้แบบไปเจออนาคตที่มันสดใสกว่าที่มันดีกว่าที่มันแบบสร้างความสุขให้กับเราได้จริงๆมากกว่าประมาณเนี้ยค่ะ ก็ไม่ว่ายังไงหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองที่2ทุกๆคนเลยนะคะขอให้มีความรักดีๆเข้ามาขอให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ มีสติในการที่จะเผชิญกับ สิ่งต่างๆที่เข้ามากันทุกๆคนเลยค่ะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพและร่างกายกันดีๆนะคะวันนี้ก็ไปก่อนเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่3กันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักที่มันคลุมเครือเนี่ยมันจะมีทิศทางอย่างไรต่อจากนี้กันนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะใบแรกนะคะเป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะหรือว่าไพ่ราชินีดาบนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะเป็นไพ่ Eight of Swords ค่ะหรือว่าไพ่8ดาบนะคะ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะหรือว่าราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะเป็นไพ่ King of Cups ค่ะ โอเค สำหรับคนที่กองที่3นะคะความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครืออยู่ในตอนนี้หนึ่งมองว่าตัวคุณเองอะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเรามองไม่เห็นหนทางที่มันชัดเจนเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้เรื่องราวมันมีความชัดเจนขึ้นมันเหมือนกับว่าเรา ไม่รู้ว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราไม่รู้ว่า ถ้าเราตัดสินใจพูดอะไรอย่างเงี้ยออกไปอ่ะแล้วอนาคตต่อมาสิ่งที่ตามมามันจะเป็นยังไงมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีความลังเลความกล้ากลัวแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็ได้แต่ทำให้เราอึดอัดแล้วก็เหมือนคนที่แบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนแบบอยู่นิ่งๆเราก็ถูกมัดไว้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตามรูปเลยแล้วมันก็ถือว่าอยู่กับเขาต้องอดทนด้วยความรู้สึกที่ว่ามันไม่ เราไม่สามารถเป็นตัวเราไม่สามารถแสดงความรู้สึกของเราที่แท้จริงออกมาได้ไม่สามารถพูดในสิ่งที่เราต้องการกับคนที่เราดิวอยู่ด้วยหรือคุยอยู่ด้วยได้จริงๆอะค่ะแล้วถามว่าตัวคุณอะอยากเป็นอิสระจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมหนึ่งบอกว่าตัวคุณอะอยากที่จะแบบออกมาเรารู้สึกว่าเราอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเด็ดขาดอะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบคอย depend on กับใครอะเพราะจริงๆตัวตนของคนที่เลือกกองนี้หนึ่งมองว่าคุณอะเป็นคนที่ มีความแกร่งในตัวเองอะแต่อาจจะเพราะว่าด้วยความที่เราแคร์เขาในความรักความสัมพันธ์เนี้ยเนาะแคร์คนที่เราดิวด้วยมากๆจริงๆมันเลยทำให้เราเหมือนแบบโอเคเรายอมลดอีโก้เรายอมลด ศักดิ์ศรีหรือเรายอมลดอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยมีเคยเป็นอะเพื่อที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่มันชัดเจนที่มันมีแบบวันหนึ่งเราคงได้แบบลงเอยกันหรือว่า ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะแต่ว่าหนึ่งมองว่าสุดท้ายแล้วว่า แนวโน้มของความสัมพันธ์เนี้ยทิศทางมันก็ยังคงเป็นอะไรที่คบกันไปเรื่อยๆเหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนให้เราอยู่ดีอ่ะอีกฝ่ายเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะมีความอ่อนโยน คือเป็นคนที่เหมือนแบบคอยปลอบประโลมใจเยียวยาเราได้อะแต่ว่าไม่มีความเด็ดขาดหรือว่ามีความแบบ ทำอะไรให้มันชัดเจนให้กับเราได้อะค่ะเนี่ย เหมือนแบบถ้าเราแบบไม่สบายใจมีปัญหาเขาก็จะคอยอยู่เคียงข้างคอย support เรานะแต่ถ้าเมื่อไรที่เราต้องการแบบให้เขาทำอะไรที่มันชัดเจนในความสัมพันธ์น่ะเขาอาจจะแบบอยู่นิ่งๆหรือแอบแบบหายไปสักพักแล้วพอดูว่า ไม่มีอะไรก็กลับมาหาเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะยังคงมีแนวโน้มที่จะไม่ชัดเจนต่อไป แล้วสิ่งที่มันตามมาหนึ่งมองว่าตัวคุณจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกเหมือนเราอะ ถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าตัวเรามันเอาใจไปผูกกับเขามันไอ้นี่ไปกับเขาจนวันหนึ่งอะมันจะถึงจุดที่ เรา ความรู้สึกที่มันดีๆความรู้สึกอะไรต่างๆอะมันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกที่แย่เหมือนกับว่าเพราะว่าตัว Queen of Swords หรือว่า Queen of Wands อะมันอย่างที่บอกค่ะว่าตัวคุณค่อนข้างเป็นคนเก่งคนแกร่งแล้วก็เด็ดเดี่ยวในตัวเองอะมันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเค ถ้าในเมื่อคุณจะไม่ชัดเจนเราจะชัดเจนเองแล้วกันแล้วไอ้ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันอะมันอาจจะกลายเป็นความเด็ดขาดบางอย่างที่ทำให้ กลายเป็นอีกขั้วตรงข้ามหนึ่งอะค่ะเช่นเราอาจจะไม่ได้รู้สึก แบบเราจะรู้สึกแย่กับเขามากจนแบบมันไม่สามารถกลับมาคุยกันแบบเพื่อนกันอีกต่อไปแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ มองเขาด้วยความรู้สึกดีๆอีกต่อแล้วเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราอะเชื่อใจเขานะเรารู้สึกดีกับเขาเรา รอคอยเขาแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้เรามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วมันก็ดูแบบไม่มีความชัดเจนอยู่จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าโอเคเราจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็อย่าดีลกันต่อไปเลยดีกว่ามันจะเป็นฟีลอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ลองมาดูคำแนะนำจากไพ่ ออราเคิลกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Pitcher ค่ะ แล้วก็ใบที่2นะคะเป็นไพ่เกียรติชังค่ะอย่าเพิ่งตกใจนะ <laughs> คือเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอะว่าคือด้วยความที่คุณอะเป็นคนที่อาจจะแบบเก่งเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ต้องการความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งอะเราอาจจะมีการเผลอไปควบคุมอีกฝ่ายโดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเพราะเราต้องการให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันดูซินเซียต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะให้ความรักความสัมพันธ์อะมันชัดเจนหรือว่าแบบว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าก็คบกันไปอย่างนี้อยู่อย่างนี้กันไปมันก็ดีกว่าแล้วพอมันมีถึงจุดนึงที่รู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาถ้างั้นเราก็กลับมาดูแลตัวเราเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าการมีเขามันก็ไม่ได้แบบ เติมเต็มหรืออะไรให้กับเราเท่าไหร่ในเหมือนว่าเมื่อมองสิ่งที่เขาทำให้เราอะนะคะแล้วอย่างความรู้สึก ที่มันเคยมีต่อกันน่ะมันก็อาจจะกลายเป็นขั้วตรงข้ามเช่นโอเคงั้นก็อยู่ห่างกันเลยดีกว่าเป็นเพื่อนก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักทั่วไป ละกันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งสำหรับคนที่เลือกกองที่3อ่ะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่ว่าถ้า ปล่อยไว้ก็ยังจะคลุมเครืออย่างเงี้ยต่อไป แล้วมันถึงจุดหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าเราไม่เอาละกับความสัมพันธ์เนี้ยแล้วเราพร้อมที่จะเดินออกมา แล้วมันอาจจะทำให้คนที่เราดีลด้วยหรือคุยด้วยอ่ะไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราด้วยซ้ำเหมือนเราเลือกที่จะแบบกลับมาดูแลตัวเอง กลับมา กลายเป็นคนที่แบบเข้มแข็งแล้วก็กำหนดชีวิตของเราโดยที่ไม่แบบ depend on กับใครอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ว่าไงก็เป็นกำลังใจคนที่เลือกกองที่3เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้มีเรื่องราวความรักดีๆกัน เข้ามาแล้วกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้หนึ่งก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาติดตามกันไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าอยากลองเล่น pick a card ในหัวข้ออื่นที่ไม่ใช่การฟังอะค่ะหนึ่งมี Twitter ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยนะ ก็คือ Healing Time by Me อะค่ะ ลองเข้าไป search ใน Twitter ได้สำหรับใครที่เล่น Twitter เนาะหรือแม้กระทั่ง Instagram ก็ชื่อเดียวกันเหมือนกันค่ะ Healing Time by Me นะคะ แล้วก็ <laughs> ช่องทางเดียวกันเลยก็คือ Facebook อยู่ที่ว่าใครแบบอยู่ชอบอยู่แพลตฟอร์มไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามเลือกติดตามกันได้ตามแพลตฟอร์มนั้น แต่ว่าอย่างใน แต่ละอันมันก็จะมีความ แตกต่างกันนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างใน Twitter เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แตกต่างมากจากใน IG หรือว่าใน Facebook เท่าไหร่แต่อย่างแบบว่าอ่านไพ่ YouTube อ่ะมันก็จะมีความแบบพอเราไปอ่าน พี่ทำ pick a card ใน TikTok อ่ะมันต้องใช้เวลาสั้นลงมันก็จะเป็นการฟังแบบสั้นๆอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองสนใจยังไงก็ลองเลือกติดตามแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มได้เพราะยังไงก็กราบขอบคุณทุกๆคนที่ให้การ support อยู่ดีค่ะ <laughs> วันนี้หนึ่งก็ไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้าเนาะขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะคะวันนี้หนึ่งก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย